สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิก VIP เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับล่าสุด 1 เดือนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณอภิชาติก็ถามถึงหุ้น 2 ตัวเข้ามานะครับ TAE กับ UBE นะครับสมาชิก VIP ของเรานะครับจะมีสัญลักษณ์รูปตัว S นะครับต่อท้ายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ มีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถอุดหนุนกันได้ก็คือนายหน้าประกันภัยนะครับ ประกันภัยรถพรบประกันชีวิต ท่านก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับ จะซื้อใช้ได้ส่วนลด หรือจะทำเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับที่สมาชิกถามถึงเข้ามานะครับ VIP ของเรานะครับถามถึง TAE บริษัทไทยอโกรเอเนจีจำกัดมหาชนครับ ทีนี้ผมก็ เข้าไปนะครับจัดเรียงนะครับจาก Market Cap จากมากไปน้อยนะครับเพื่อดูว่าในอุตสาหกรรมนะครับพลังงาน และสาธารณูปโภคนะ ในหมวดธุรกิจตรงนี้นะครับอันดับของ TAE อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าจัดกลุ่มหมวดธุรกิจนะครับ ก็ตาม Market Cap นะครับกิจการก็ เบอร์ใหญ่สุดก็ปตท.นะครับ กราฟนะครับ PTTEP EA OR นะครับ GPSC นะครับ TOP EGCO นะครับนี่คือใหญ่สุด จากนั้นนะครับผมก็ไล่ลงไปดูนะครับพบว่ามีอยู่ ประมาณ 60 นะครับบริษัท TAE อยู่อันดับ 50 52 นะครับถือว่าเป็นกิจการขนาดเล็กนะ Market Cap 2,200 ล้านนะครับ ก็มีลานนาอยู่ติดอันดับที่ 30 นะครับก็ถือว่า อยู่ กลางๆนะครับเป็นบริษัทแม่นะตอนที่ผมดูผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ทีนี้ TAE บริษัทไทยอโกรเอเนจีจำกัดมหาชนนะครับราคาวันนี้ ล่าสุด2.26 บาทนะครับ2.26 บาท วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ จากนั้นผมก็ไปดูหัวข้อข่าว นะครับดู คำอธิบายนะครับแล้วก็ผลดำเนินงานนะครับซึ่งล่าสุดผลดำเนินงานก็ยังขาดทุนนะครับ ผลดำเนินงานยังขาดทุนเพราะฉะนั้นหุ้นใดก็ตามถ้าขาดทุนนะครับผมแนะนำ หลีกเลี่ยงไว้ก่อน หรือไม่เรารอให้มั่นใจ นะครับแล้วเราค่อยซื้อก็ยังไม่สายนะครับเราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ต้องดูไตรมาสล่าสุดด้วยนะครับ ทีนี้เหตุผลที่เขาขาดทุนงบขาดทุนเกิดจากอะไรครับมาดูนะครับผมก็ไปดูในคำอธิบายนะครับ ก็ลดลงนะครับเนื่องด้วยปริมาณจำหน่าย เอทานอลลดลงเนี่ยนะครับอันนี้ก็บอกเหตุผลนะครับ แล้วก็ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยลดลงนะครับ การจำหน่ายเอทานอลลดลงนะครับ แล้วก็ปัญหานี้นะครับปัญหาภัยแล้งนะครับ ยังส่งผลกระทบต่อ ราคากากน้ำตาล นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับ กากน้ำตาลเนี่ย ถือว่าเป็นวัตถุดิบเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตเอทานอลนะครับ เพราะฉะนั้น TAE เนี่ยนะครับต้นทุนส่วนใหญ่แล้วมาจากกากน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูนะครับราคากากน้ำตาลว่า มีขึ้นมีลงประมาณไหนนะครับ เราถึงจะคาดการณ์ราคาได้นะครับ ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีนะครับงบต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นกากน้ำตาลก็เป็นวัตถุดิบหลักนี่ก็คือสาระสำคัญนะถ้าที่ผมอ่านดูนะครับ ทุกท่านก็ลองไปอ่านนะครับมันก็เขาอธิบายละเอียดยิบเลยนะครับ ที่มาที่ไปต่างๆแต่ผมจับสาระสำคัญมานะครับให้ ทุกท่านได้เข้าใจว่าบางทีบางอย่างนะครับคำอธิบายพวกนี้นะครับ สำคัญมากนะครับในการวิเคราะห์งบนะครับ ทำให้เราเข้าใจธุรกิจมากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ เรารู้แล้วว่ากากน้ำตาลซึ่งราคากากน้ำตาลก็จะมีขึ้นมีลงนะครับอาจจะเป็นโภคภัณฑ์หรือเปล่าอันนี้นะครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อ นะครับราคามันมีวัฏจักรของมันหรือเปล่านะครับมีขึ้นมีลงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราต้องไปสืบค้นกันต่อนะครับว่า ราคากากน้ำตาลเนี่ยปกติมันราคามันนิ่งหรือมันสวิงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่เท่าที่ผมดูนะครับหุ้นตัวนี้น่าจะเป็นหุ้นลักษณะของวัฏจักร นะครับ รู้ได้ไงนะครับก็รู้ด้วยจากงบนะครับที่มันกระโดด นะครับกำไรต่อหุ้นกระโดดไปกระโดดมานะ29 ตังค์นะครับ51 ตังค์อย่างนี้นะครับกระโดดขึ้นแล้วก็ลดลงมาเหลือ7 ตังค์อย่างนี้นะครับ คือมันไม่เสถียรมันไม่นิ่งนะครับราคากระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับแล้วก็3ไตรมาสปี64เนี่ยงบขาดทุน นะครับขาดทุนเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะไม่นิ่งนะครับมันก็เลยควบคุมยากหน่อย นะครับทั้งที่รายได้เองก็สม่ำเสมอ นะครับรายได้เองสม่ำเสมอนะครับอาจจะเกิดจากต้นทุน นะครับราคาต้นทุนที่มันสวิงไม่นิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าหุ้นแบบนี้นะครับถ้ามีกำไรก็อาจจะได้โอ้โหพื้นฐานถึง5 บาท นะครับแต่ถ้ามันแย่ก็ขาดทุนเลยก็มีนะครับ วันหุ้นตัวนี้ก็ เป็นหุ้น ถ้าให้ผม ดูจากงบแล้วผมก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นวัฏจักรนะครับ นี่คือธุรกิจ นะครับของเขาก็เราก็ไปดูผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะ มีผลพลอยได้และผลิตภัณฑ์หลักครับ เอทานอลนะครับนี่คือสูตร ของเขา ครับ แล้วก็ มีผลพอได้นะครับเป็นปุ๋ยนะครับโพแทสเซียมฮิวเมต นะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจ นะครับที่ บรรจุนะครับอยู่ในน้ำมันเบนซินเนาะนะครับแปลงสภาพเบนซินกลายมาเป็น E10 E20 อย่างนี้นะครับ เป็นสารที่ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนี่ก็คือ TAE นะครับ ต่อไปเราก็มาดู เมื่อกี้ดูงบไปแล้วนะครับงบมันกระโดดคาดการยากนะครับเพราะพื้นฐานก็ ต้องติดตามงบดีๆนะครับแต่ถามว่า Market Cap 2,200 ล้านนะครับเทียบกับ สินทรัพย์ที่ 3,000 ล้านก็ไม่แพงนะครับ แต่ก็กำไรก็คาดการยากนะครับมันก็ ต้อง อาศัยการเก็งกำไรเข้ามาช่วยนะครับถ้าจะถือเป็นพื้นฐานเลยก็เสี่ยงหน่อยหุ้นตัวนี้นะครับมันจะไม่นิ่งนะครับกำไรจะไม่นิ่ง เหมาะกับเก็งกำไรมากกว่านะครับ เล่นรอบอย่างนี้นะครับตัวนี้เหมาะกว่า แล้วก็ Free Float 41% นะครับ แล้วก็มีลานานะครับถือหุ้นใหญ่อยู่ 51% ก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกของลานานะครับ และมีบริษัทปูนซีเมนต์ถือหุ้นใหญ่นะครับ นี่ก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วก็ กำไรสะสมนะครับก็ถือว่า500ล้านก็ยังโอเคมีกำไรสะสม ครับ ส่วน จริงๆนะครับ ต้นทุน ลบนะครับ EBITDA ต่างๆเขาก็ยังมีกำไรนะยังถือว่าไม่ได้ขาดทุน เสีย น่ากลัวนะครับ ไปหักค่าเสื่อมซะเยอะนะครับหักค่าเสื่อมหัก ภาษีต่างๆก็เลยทำให้ขาดทุนนะครับแต่ EBITDA จริงๆก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ รายได้หักก่อนหักภาษีก่อนหักค่าเสื่อมนะครับยังมีกำไรอยู่ก็ถือว่ายังไม่ได้เลวร้ายนะครับ ถึงแม้งบขาดทุนแต่ก็ไม่ได้จะน่ากลัวนะครับ วันก็ต้องรอลุ้นนะครับให้มัน ราคากากน้ำตาลวัตถุดิบเนี่ยมันลดลงครับ ทีนี้มาดูเรื่องของกราฟนะครับกราฟเทคนิคเองก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ เป็นโซนที่ sideway ออกข้างนะครับ sideway ออกข้าง มันก็ไม่ อยู่ในโซนที่ต่ำมากกว่านะครับผมมองว่านะต่ำกว่า50นะครับนี่คือ RSI ต่ำกว่า50ก็เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นโซนสะสมนะครับถ้ามองใน เชิงเทคนิคนะครับถือเป็นโซนสะสม ครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ เส้นสีแดงนะครับ2.30 บาท ตรงแถวๆนี้นะครับแล้วก็ แถวๆ2.60 บาท แถวๆนี้นะครับเส้นสีเขียว นี่ก็คือลักษณะแนวต้านของหุ้น TAE นะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ